ดราม่าสนั่นนักดับเพลิงถูกตำรวจค้นตัวหลังเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนคุณผู้ชมคะกลายเป็นประเด็นดราม่าค่ะหลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้โพสต์ภาพขณะเจ้าหน้าที่นักดับเพลิงถูกตำรวจค้นตัวพร้อมกับบรรยายข้อความระบุค่ะว่าเรามาถึงจุดที่เราเข้าไปดับไฟแล้วออกมาต้องถูกค้นตัวกันแล้วหรือนี่ก็เข้าใจเจ้าของบ้านนะพวกเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจอาชีพที่ไม่เคยมีส่วนได้ส่วนเสียมีแต่เสียกับเสียอาชีพที่ทั่วโลกมองว่าคือฮีโร่ในบ้านเรากลับเป็นความหวาดระแวงเป็นผู้ต้องสงสัยเราไม่เคยคิดเรื่องตัวเงินเลยมันไม่คิดจริงๆแค่ออกมาขอบคุณสักคำน้ำเย็นๆสักขวดเราก็ขอบคุณมากแล้วและอย่าให้เกิดภาพเช่นนี้เกิดขึ้นอีกค่ะภายหลังโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปนะคะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นเห็นแล้วหมดกำลังใจในการทำงานสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อสาธารณะอย่าเลิกศรัทธาในอาชีพเพียงเพราะคนหยิบมือเดียวเป็นต้นค่ะทั้งนี้มีรายงานนะคะว่านักดับเพลิงชุดดังกล่าวเป็นข้าราชการนักดับเพลิงที่ออกเหตุอยู่สถานีดับเพลิงหัวหมากเป็นเหตุเพลิงไหม้ในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยเก้าแยกห้าค่ะเหตุเพลิงไหม้อาคารสูงสี่ชั้นมีผู้ติดอยู่ในอาคารจำนวนสิบสามคนค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เข้าระงับเหตุแล้วก็ช่วยเหลือได้ทั้งหมดซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นคืนวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ